พลอากาศเอกกำธล สินธวานนท์องคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานสหกรณ์ไทยก้าวไกลสู่สากล โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับขบวนสหกรณ์ทั่วประเทศจัดขึ้นณศูนย์อัมพร โดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้การต้อนรับ เนื่องจากปีนี้องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นปีสหกรณ์สากล กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้ร่วมกันจัดงานสหกรณ์ไทยก้าวไกลสู่สากล โดยมุ่งหวังในการประชาสัมพันธ์งานสหกรณ์ให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไป ภายในงานมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากสหกรณ์ผู้ผลิตกว่า 300 ล้านค้า คัดสรรของดีแต่ละจังหวัดและภาคต่างๆ มาจำหน่ายเต็มพื้นที่ พร้อมกันนี้พลอากาศเอกกำพลสินธวานนท์องคมนตรีได้มอบเข็มและโล่ประกาศเกียรติคุณแก่นักสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2554 ซึ่งเป็นบุคคลที่เสียสละและอุทิศตนทำงานเพื่อสหกรณ์อย่างแท้จริง
การจัดงานสหกรณ์ไทยก้าวไกลสู่สากลในวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือว่าปีนี้เนี่ยUN ประกาศให้เป็นปีสหกรณ์สากลวันนั้นประเทศไทยในฐานะสมาชิกของ UN ก็มีกิจกรรมที่จะร่วมเฉลิมฉลองที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่าการยกระดับมาตรฐานของสหกรณ์ไทย ทั้งเรื่องของสินค้าคุณภาพสินค้าและผลิตผลจากสหกรณ์เพื่อแสดงให้โลกรู้ว่าสหกรณ์ไทยนั้นเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นทั้งคู่ค้า และก็เป็นผู้นำผลผลิตที่มีคุณภาพเพื่อออกสู่สากล งานสหกรณ์ไม่ได้อยู่ที่กรมเสริมสหกรณ์คนเดียวไม่ได้อยู่แค่สมาชิกสหกรณ์ปัจจุบันแต่เป็นเรื่องของคนในชาติที่ต้องช่วยกันเพื่อจะใช้แนวคิดในการพัฒนาประเทศ
การจัดงานสหกรณ์ไทยก้าวไกลสู่สากลครั้งนี้ เป็นการรณรงค์ยกระดับมาตรฐานสินค้าสหกรณ์สู่ระดับมาตรฐานสากล และเป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ให้สมาชิกสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง และพัฒนากลุ่มของตนให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป